อ๋อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตกจ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตกจ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตกจ้ะ
แล้วเวลาก็ผ่านไปเป็นชั่วโมงนะฮะ ยังไม่มีทีท่าว่าฝนจะหยุดตกในเช้าวันนี้นะครับ แต่ท้องหิวเหลือเกินฮะ สุดท้ายก็เลยต้องยอมยืมร่มที่โรงแรมนะครับ แล้วก็เดินฝ่าฝนออกไปเพื่อหาข้าวเช้าทานกันครับ สำหรับจุดหมายปลายทางที่เราจะไปในวันนี้นะฮะ อยู่ห่างจากโรงแรมแค่เพียงประมาณ 1 กิโลเมตรเท่านั้นเอง แต่ ยิ่งเดินฝนก็ยิ่งตกหนักทำให้ 1 กิโลเมตรนี้ช่างดูไกลซะเหลือเกินนะฮะ
นี่ วันนี้เราสองคนก็ เดินฝ่าฝน มากินข้าวเช้านะครับ ที่ตลาดหล่อโรง เปียกหมดแล้วคุณแม่ แม้ว่าจะมีร่มจากโรงแรมก็ตาม แต่ ร่มคือดีมากอะ รั่ว ทำไมต้องมากินที่นี่ถึง คือจริงๆเนี่ย ตอนนี้เราต้องบอกก่อนว่าอยู่ที่ตลาดหล่อโรงซึ่ง มันก็จะมีเด็ดๆก็คือ ปอเปี๊ยะสดฮกเกี้ยนกับโอเอ๋วซึ่งโอเอ๋วเนี่ย ก็คือเป็นขนมที่ เขาบอกว่ามีขายเฉพาะที่ภูเก็ตอ่ะคือถ้าเกิดว่ามาถึงเนี่ย ก็ต้องมากิน และสิ่งที่พลาดไปอย่างแรกก็คืออะไรรู้ไหมปอเปี๊ยะสด วันนี้เขาบอกว่าฝนตกไม่มาขาย โอ้ตรงเนี้ย เลยได้นี้มาแทนนี่ เป็นหมี่หุ้น กับอันนี้อ้าวไม่รู้เรื่องแล้วว่าคืออะไร อ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปแทนให้ เป็นขนมจีนน้ำพริก อร่อยไหมขนมจีนน้ำพริก อร่อยมาก แล้วก็ อันเนี้ย ไอหมี่ฮกเกี้ยนเนี่ยก็ คล้ายๆกับถั่วอะไรอะคล้ายๆกับผัดหมี่เนาะลองกินดูดิ มันเป็นหมี่แบบหมี่เส้นเล็กเส้นกลมอะ เหมือนไหมเหมือนร่วนๆเลยแล้วก็มันเป็นเส้นกลมอย่างเงี้ยแล้วก็ผัดจริงๆถ้าเกิดว่าอยากจะปรุงเขาก็มีเครื่องปรุงละมั้งเดาเอาหรือเปล่า ใช่ป่าวะ มันเป็นผักอะ เนี่ยเขามีขายเครื่องปรุงอันเนี้ย เดาว่าใส่ขนมจีนไหม กินไปตามเดิมไม่รู้อยู่ดี โอเคก็เป็นอันว่าอร่อยแต่เดี๋ยวเราลอง รอไปดูก่อนดีกว่าว่าโอเอลจะขายไหม หลังจากที่เดินสำรวจเล่นๆรอบๆตลาดหล่อโรงแล้วก็ได้ขนมแปลกๆมาชิ้นหนึ่ง จริงๆตอนแรกอะไม่สะดุดกับขนมนะสะดุดกับชื่อเพราะว่าชื่อขนมอาโป้ง ลองสิ อะไรอ่ะเขาบอกว่าข้างในมันคือแผ่นแป้งทำบนเตาถ่านแล้วก็ใส่ อะไรนะพวกกะทิอ่ะ กะทิหรือมะพร้าว นี่กะทิด้วยมะพร้าวด้วยโอ้ยสลับสิทำไมอ่ะไม่เห็นมะพร้าวเลย เฮ้ยไม่มีมะพร้าวพูดผิดกะทิกับน้ำตาลไม่ใช่มะพร้าว ที่ข้างในแล้วไหนโชว์หน่อย แหวกกันถึงข้างในเลยมันก็คือแบบเหมือนน้ำตาลแล้วก็แห้งๆลงไปบนนั้นนะ เนี่ยถุงเนี้ยทั้งถุงมา20 บาท กินกับกาแฟได้น่าจะดี ก็เหมือนแป้งโตเกียวอ่ะ เหมือนกินขนมโตเกียวที่เอาไส้ทิ้งอะ เนาะ เอาเหรอ ห้องน้ำแล้วใช่ไหมเดี๋ยวถามให้ ขอคัดซีนสักครู่
นอกจากเมนูที่เราพาเพื่อนๆมาทานกันแล้วนะครับที่ตลาดหล่อโรงแห่งนี้ก็ยังมีอีกหลายเมนูที่น่าสนใจเลยไม่ว่าจะเป็นโลบะนะครับที่เขาบอกว่าเป็นอาหารพื้นถิ่นของที่จังหวัดภูเก็ตแล้วก็ยังมีข้าวแกงในสไตล์ภูเก็ตแท้ๆนะฮะแล้วถ้าจุกจากอาหารจานหนักอยากหาอะไรเบาๆทานนะครับก็ยังมีกล้วยทอดมีขนมหวานให้ได้ล้างปากปิดท้ายเรียกได้ว่าที่ตลาดหล่อโรงแห่งนี้นะครับข้าวหวานครบจบในที่เดียวเลยแหละฮะ
หลังจากที่ไปเข้าส้วมมาเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินกำฝนกลับที่พักกันอีกเหมือนเดิมนะครับ นี่ เมื่อเช้าค่าอาหารเช้าเป็นยังไงมั่ง ถูกดีเนาะ
มีหมี่หุ้นป้าฉ่างชุดหนึ่ง กับ ซุปกระดูกหมูเขาขายคู่กัน แล้วก็ ขนมจีน ที่เห็นในรูปที่ คลิปตอนแรกเนี่ย มีขนมจีนน้ำพริกใช่ป่ะ
ใช่
แต่ว่าเบื้องหลังอ่ะมันมีขนมจีนน้ำยาเพิ่มเข้าไปด้วยอีกจานหนึ่งอีกต่างหากด้วยนะ แล้วก็ กาแฟใช่ไหมกาแฟเย็น1แก้วโอวัลติน1แก้ว รวมเบ็ดเสร็จเนี่ย เท่าไหร่
120
120เองถูกมาก อันนี้กับขนมอาโป้งเมื่อกี้อีกถุงหนึ่ง20 บาทเท่ากับว่าอาหารเช้าวันนี้เนี่ยเสียเงินอยู่แค่140เท่านั้นเองเนาะ เดี๋ยวกลับไปเก็บของที่โรงแรมแล้วก็ ดูฤกษ์ดูยามอีกทีว่าเราจะออกไปเที่ยวกันได้ไหมหรือว่าทริปเราจะพังไปก็ไม่รู้ ปะกลับโรงแรมกันเถอะข้าม นี่ก็ อาบน้ำและเช็คเอาท์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ ฝน
มาที่นี่แล้วออกกระเป๋าฝากพี่เขา มันผิดแผนไปหมด ก็เดินเที่ยวเอา
ใช่เพราะว่าฝนดูดิ ยังตกไม่หยุด แล้วก็พี่ที่โรงแรมบอกว่าวันนี้สงสัยถ้าจะทั้งวันนะฮะ
เอาล่ะสิครับ เมื่อวันนี้ฝนดูท่าทางจะไม่ยอมหยุดตกง่ายๆแน่ๆ แล้วสองหนุ่มของเราจะออกไปเที่ยวที่ไหนกันได้ล่ะเนี่ย มาร่วมลุ้นและออกเดินทางไปพร้อมกันในเที่ยวทอดน่องตอนต่อไปครับ สรุปค่าใช้จ่ายต่อคนประจำ EP นี้นะครับสองหนุ่มของเราใช้จ่ายกันไปแค่คนละ 70 บาทเท่านั้นเองนะฮะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนมาพักในโรงแรมย่านเมืองเก่า แล้วก็ไม่มีบริการอาหารเช้านะครับ ก็สามารถที่จะแวะเวียนไปทานอาหารเช้าแบบอิ่มอร่อยราคาประหยัดได้ที่ตลาดหล่อโรงครับ อย่าลืมนะครับ จ่ายน้อยกว่าก็ไปได้มากกว่า แล้วพบกันในตอนต่อไป สวัสดีครับ